ตอนนี้ความเร็วสองร้อยกว่าแล้วสองร้อยห้าสิบแล้วครับผมตอนนี้ตอนนี้สองร้อยห้าสิบแล้ว นี่หมวกของคนไทยเลยเหรอ่ะ
คนไทยคนไทย เป็นไง โอ้ยพี่เบียวเบียวไปจับรถจับ
อะไรครับทักทายโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมพี่นอยไดโว่อีกแล้วนะครับวันนี้เสียงไม่ค่อยดี นะครับจริงๆวันนี้เรา ทีบิกเราเห็นรถในเอิร์กเนี่ยมันเพิ่งออกมาใหม่เว้ย
นี่รถแอดมินครับ
ใช่ไหมรถแอดมินเอิร์กนะครับผมอันนี้คืออันนี้คือรถของแอดมินเอิร์กนะครับผมแบบพี่นอยแบบเซียนขึ้นมายังไงก็ไม่รู้แบบอยากจะขี่
ใช่ใช่
รถขึ้นมายังไงก็ไม่รู้แล้วก็เห็นมันออกมาใหม่ก็เลยว่าจะเอาไปลองดีกว่า
น่าสนนะ
นะเอาไปแบบหมอบสักร้อยแปดสิบไหม สักสองร้อยห้าสิบพอไหมคันนี้
ไม่มีอยู่ร้อยหก
อ๋อไม่มีร้อยหกอ่ะโอ้ว่าจะไปหมอบสักสองร้อยห้าสิบ
เออ นี่นี่ดูเปลี่ยนท่อด้วยเปลี่ยนท่อด้วย
ไอ้ใส่ท่อไดโว่ด้วยเดี๋ยวเราค่อยถามมันว่าเปลี่ยนไปแล้วเป็นไงบ้างนะแต่ว่าเดี๋ยวเรา เราลองขอมันดูไหมมันจะให้ป่าวะ
ลอง
นะเออเออ
ว่า
มานี่หน่อยสิ นี่ รถใหม่
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
ยิ้มยิ้ม
สุดยอด
กุ้มกลิ่ม
ยืมเข้ามา
อ่าแค่นี้แหละไป
อ่าโอเคแล้วนะ
เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาก่อน
เอ้ย
นี่เห็นว่าเอารถมาใหม่
เออ
อันนี้รถอะไร N-Max
N Max X Max
N-Max เป็นไงขี่แล้วจาก
โอ้ ดีใช้ได้เลยเนี่ยตั้งแต่เปลี่ยนท่อมานะ
เอาเข้าท่อเลยโอ้โห
โอ้โหขายเก่ง
ขายจริงนี่ครับแอดมินไดโวนะครับผมเอารถก่อนรถ
เก่ง รถก่อนเหรอ
เออ
โอเคขับสบายเลย นั่งสบาย
ต่างจากต่างจากฟีโน่ไหม
ต่างฟีโน่
โอ้
ฟีโน่แต่ว่าแต่สู้ฟีโน่ไม่ได้นะฟีโน่แรงกว่าฟีโน่บิดจมเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ร้อยยี่ร้อยยี่ร้อยยี่อันนี้บิดบิดร้อยเดียว
อืม อืมเพราะอะไร
ดีครับดีรถดีนั่งดีสบาย
แล้วแล้วเปลี่ยนท่อไปแล้วเป็นไงบ้าง
โอ้โห บอกเลยท่อตัวนี้นะสำหรับ X-Max เนี่ยตั้งแต่ใส่ไปโอ้โหต้นไม่มีเลยนะ
เออ
ปลายหายหมดเลยแบบถูกใจมาก
เอา อันนี้คือยังไง
ตนไม่มีปลายหายเลยอะ
หยอกหยอกเล่น หยอกเล่นหยอกเล่น
เอาพวกกูงงไปหมดเลยเนี่ย
จริงๆเลยตัวนี้ครับ วิ่งดีมากสำหรับถ้าคนขับเดิมๆมาแล้วเปลี่ยนท่อนะแล้วจะรู้จะรู้เลยว่าวิ่งดีกว่าเดิม
มันไม่อั้นปะ
ไม่อั้นไม่อั้น
อืม
สตาร์ทมานี่รอบยังเด้งขึ้นอย่างนี้เลย
อืม
ไม่เราเด้งเองไง
เออถ้า
มันไม่ตามไปด้วย หยอกเล่นหยอกเล่นดีครับตัวนี้ขายดีมากคอไทเทเนียมด้วยนะครับผม
แล้วเนี่ยคอแล้ว
ไอ้คอ
ไปเอาเดี๋ยววันนี้
เออได้ได้
เจ็บคอวันนี้กูเจ็บคออยู่เดี๋ยวเราจะยืมรถไปขี่สักหน่อย
ได้
แถวแถวเนี้ย เดี๋ยวกูจะขอยืมรถเอาไปหมอบสักสองร้อยแปดสิบหน่อยคันนี้
ไหวอะแรงนะ แล้วมึงมีหมวกยัง
ยังยัง
มึงต้องใส่หมวกด้วยป้องกันไว้ก่อน
ไหนพอดีขายหมวกไปหมดแล้วใครที่ติดตามพี่หน่อยขายหมวกไปหมดแล้ว
หมวกกูเพิ่งซื้อมาใหม่ของแก๊สของไทยด้วย
อ่ะ ของไทยด้วยเหรอ
ของไทยด้วย
อยู่ทางนี้
อันแรกหากว่าอันแรก
เอออันแรกดีกว่าเอาอันแรกดีกว่า อันนี้คือมึงมาเป็นกล่องอย่างนี้เลยมึง
ได้สั่งมานี่ดูกล่อง
มึงเตรียมไว้ปะเนี่ย
ก็เตรียมไว้ยังไม่ได้ใส่เลยเนี่ย
กูใส่คนแรกเลยเหรอ
คนแรกเลยยังไม่ได้แกะแกะแกะกล่องเลยเนี่ย
แกะ
แกะกล่องเลย กล่องสีส้มด้วยเห็นไหม
นี่หมวกของคนไทยเลยเหรอ
คนไทยคนไทยฝรั่งก็ใส่ได้นะ
อืม เอ้าสติกกงสติกเกอร์ก็ยังไม่ลอก
ยังยังอ่ะ
อียะนี่เขาเรียกสีไต color เนี่ย
สีไต
เฮ้ยดู
แกะเลยแกะเลย
ดูมันยังไม่แกะป้ายเลยอันนี้กูให้กูลองจริงนะ
ลองลอง
ถ้าล้มมาไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอก อย่าล้มดิ
ไม่รถมันมีประกันไงแต่หมวกมันไม่มีประกันเพราะฉะนั้นหมวกเป็นรอยไม่ได้
Okay.
ถ้าล้มก็คือห้ามหมวกเป็นรอย
รถก็ไม่มีประกันมีแต่ประกันรถหาย
เพราะงั้นเดี๋ยวเราลองออกไปขี่ข้างนอกกันดีกว่า
อ่า
ลองลองคอมลองขึ้นคอมรถรถก่อนเลยลองหมอบดูก่อนเลยท่าเข้าวะท่าให้
เฮ้ยได้
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงเงียบเลยใครพูดอะไร
เฮ้ยนอย เฮ้ย
ไม่ได้ยิน
เฮ้ย
ไม่ได้ยิน
ไอ้สัสเฮ้ย ไอ้
เหี้ยอะไรวะ เบอร์เบอร์ไปใส่ก็ได้ยินอยู่นะผม
ได้นะหมวกก็
แต่จะทรงได้เลย
สวยนะส่งได้ส่งได้
มันจะไปหมอบอย่างนี้เลยนะ
ไฟแดง
ไฟเขียว
ไฟแดง
ตรงอยู่ตรงอยู่ เมาไม่ขับนะครับผม
มาไม่ขับกลับไง
ตอนนี้เราก็อยู่บน X-Max ของเอิร์กเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการ นั่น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  ไปครับผมไปนะ อ่า เดี๋ยวเลย มาดิมาดิมาดิ ตอนนี้ความเร็วสองร้อยกว่าแล้ว สองร้อยห้าสิบแล้วครับผมตอนนี้ตรงนี้สองร้อยห้าสิบแล้ว เป็นไงขับรถครั้งแรกโคตรมัน ขับได้แต่ว่าต้องขับออโต้
Okay.
เป็นไง ยอดยอด เรารอกล้องก่อนนะโอ้โหเมื่อกี้บิดมาโหประมาณสองร้อยแปดสิบอ่ะโคตรแรงอ่ะแรงอ่ะ
แรงสัส
โคตรแรงอ่ะโอ้ใส่ท่อได้โว้ยอย่างแรงอ่ะ อ้าย อะไรครับทักทายสวัสดีครับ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  เรียกเรียกเรียกผมด้วยนะครับเรียกผมด้วย ขาลงนะ โอ้ยท่านผู้ชมรถแม่งโคตรมันเลย
หน้ามันมันมากเลยกูเสียตอนมึงปล่อยมือว่าทำอะไรกันเนี่ย
ปล่อยข้างเดียว
อ๋อเรามองข้างหลังด้วยว่าปล่อยสองข้างผมก็ปล่อยสองข้างอ๋อ
ตอนนี้แบบโอ้ยโคตรมันเลยแม่งแบบเป็นไงท่าขี่หน่อยแบบดูปกติปะ
เหมือนคนเหมือนคนไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ
นี่ถ้ารอขาพี่นอยยันได้นะพี่นอยขับได้แน่นอนคนเดียวแต่ตอนนี้ยังทำไม่ได้นะผมไอ้หมวกมึงหมวกมึงใส่ดีป่ะ
Okay.
ดีไหม
รถมึงโคตรแรงเลย
อ่ะหมวกหรือรถ
หมวกด้วยรถด้วยโหย
อ๋อ หมวกดีครับฟิล์มใสด้วย ชัดเลย
แม่งโคตรแจ๋วอ่ะหมวกแก๊สใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ไซส์ M ขี่แบบปิดชิวกูนึกว่าเปิดชิวอยู่เอาทีแรกแบบมันแบบยังไงไม่รู้มึงซื้อมาจากไหนวะ
ในเว็บไซต์นี่แหละ ก็พิมพ์ไปเลยหมวกกันน็อกของแก๊ส
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์เลย
โอ
เดี๋ยว้ก็เจอ
ย
ไม่ให้เลือกมากมายหลากหลายมากมายเลย
มากมายหลากหลาย
ใช่
เออเอาละครับท่านผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอยากให้พี่น้อยขับรถคันไหนอีกนะครับผมคอมเมนต์มาพี่น้อยจะไปขับให้ดูโคตรมัน
แล้วเอารถมาด้วย
เออเอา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 จะให้ขับรถอะไรเอารถมาด้วยเออไปแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบนะฝากกดไลค์กด
เออ
subscribe กดแจ้งเตือนกระดิ่ง ไปแล้วบ๊ายบาย ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ